อย่าโกรธกูเลยนะไท
หน้ากูบอกตรงเนี้ยว่ากูโกรธอะ
แล้วหน้ามึงบอกว่าอะไรอะ
มึงอ่านปากกูนะ โกรธเหี้ยเหี้ย ชัดไหม
กู ขอโทษ
ไม่หาย
กูไม่รู้อะ ว่าแดดกับแม่เขาจะรู้เรื่อง แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่หว่า ดีกันนะ มึงอย่าเครียดนะ
อืม
มึงก็อย่ากังวล แล้วก็ไม่ต้องคิดมากด้วย
ถ้ากูคิดแล้วจะทำไม
ก็ถ้ามึงคิดมากอะ กูก็จะคิดมากมากกว่ามึง ถ้ามึงเครียดนะ กูก็จะเครียดมากกว่ามึง แล้วถ้ามึงไม่สบายใจ กูก็จะไม่สบายใจมากกว่ามึง มึงเชื่อกูเหอะไทย กู จะไม่ปล่อยมึงรู้สึกแย่คนเดียวแน่ กูเป็นแฟนมึงนะ
คิดว่ากูจะใจอ่อนเหรอ
แล้วอ่อนปะล่ะ
ไอ้ธาร ไอ้ธารหยุดกูจักจี้ ถ้ามึงไม่หยุดอ่ะ กูจะไม่ให้มึงทำทั้งอาทิตย์เลย
อ่ะกูหยุดละ งั้น แต่ว่ากูทำได้แล้วใช่ป่ะ
มึงแม่ง อย่ามายุ่งกับหน้ากู
กูดีใจนะ ที่มึงยอมนอนบ้านกูเนี่ย
แต่พ่อแม่มึงน่ากลัว
พ่อแม่กู เขาก็ดูชอบมึงนะ ไม่งั้นเขาไม่ยอมให้มึงมานอนค้างหรอก
งั้นก็แปลว่าเขาก็ชอบไอพี่ซานเลยนี่ด้วยดิ มาค้างได้ทุกอาทิตย์เลย
อันนั้นนะเขามาของเขาเอง แต่ พ่อแม่กูอ่ะ เขาชอบมึงจริงๆนะ เพราะงั้น มึงสบายใจได้
กูเกลียดมึง
แต่กูรักมึง กูรักมึงจัง
จะให้เธอเป็นคนสุดท้าย คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือ ฉัน